ทักทายพี่น้องก่อนนะคะ ทักทายพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะ อีสานสารพันมือนี่สิพาพี่น้องมาสัมผัสกับชีวิตเรียบง่ายเนาะค่ะ แบบเรียบง่าย <laughs> ค่ะกำลังสิก่อไฟเนาะค่ะ นี่ก็เลยก่อไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มือนี้อีสานสารพันสิพาพี่น้องหุงข้าวบ่เซ็ตน้ำเนาะค่ะ คือสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเฮาเซ็ตน้ำเนาะค่ะ ได้น้ำข้าวมาก็เอาเกลือมาโรยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วยกินอร่อยมันอย่างนี้เลย พอเฮาทานข้าวเสร็จน้ำเฮาสัมผัสได้ว่า เมื่อทานเข้าไปแล้วความรู้สึกมันแตกต่าง จากข้าวที่ไม่ได้เซตน้ำแต่ทุกอย่างวิตามินคาร์โบไฮเดรตทุกตัว วิตามินทุกตัวที่รวมอยู่ในข้าวนั้น ทานเข้าไปแล้วมันรู้สึกดี รู้สึกอิ่มท้อง เราจะหุงเหมือนกับหุงข้าวหม้อไฟฟ้า แต่เราจะใช้เตาไฟ ชีวิตแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ก็คือหม้อดำเนาะค่ะเฮาสิใส่หม้อดำกันเนาะค่ะ น้ำก็สิประมาณเดียวกันกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้า เติมน้ำในระดับเดียวกันเลยเนาะค่ะ แต่เราต้องคอยดูไฟค่ะเราต้องคอยเบิ่งไฟเนาะค่ะ คอยเบิ่งไฟให้อุณหภูมิของเขาแบบคงที่เนาะค่ะ เพราะว่าเราเติมน้ำแบบพอดีจำกัดเลยค่ะ ปิดฝา เดี๋ยวเฮาก็ค่อยจูไฟเนาะค่ะ หากพี่น้องท่านใดยังไม่เข้าใจคำว่า จูไฟ ไปฟังคำตอบที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากนี้สิพาพี่น้องไปเผาขยะ <laughs> เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิงให้พี่น้องได้เบิงก่อนเนาะค่ะ เกือบแล้ว เกือบจูไฟไม่ทัน เกือบดับ ในขณะที่เฮารอเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปสับโครงไก่ให้ลูกน้องเลยเนาะค่ะ สุกพอดีพอดีล้วนโครงไก่ให้ลูกน้องกินเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปหดน้ำต้นผักหวานกันค่ะ บ้านนาปีนี้ไม่มีคนชื่อพีดแก้ว สัญญาไว้แล้วปีกลาย เมื่อคืนเดือนหงายเพ็ญเดือน12อายเคยบอกว่าอายสิมาลอยกระทงคู่น้อง พอถึงเพ็ญเดือน12น้องเฝ้ารอวันไม่เห็นพี่มา ที่จากไปไหน น้องเฝ้าตั้งใจ คอยท่า พอถึงเดือนมกราน้องคอยตั้งหน้าเฝ้ารอวันนั้น เมื่อคืนเดือนหงายน้องรอคอยอายไม่มาสักที เป็นอย่างน้อจังมิดซีลี คอยจนถึงเดือนยี่ เดือนสามเดือนสี่ไม่เห็นหน้า มา ค่ะสำหรับชีวิตเรียบง่ายของอีสานสารพันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝากเสียงเพลง ตอนนี้เราก็ฟังเสียงสดๆกันไปก่อน ฝากไว้แน่ก็แล้วกันเนาะค่ะ ชีวิตเรียบง่ายจากอีสานสารพันค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเติมใจให้กับซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม หากคลิปของอีสานสารพัน และเป็นคลิปที่ใช่ ของพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีสานสารพันนำเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ